วันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำเค้กฝอยทองลาวามาฝาก รับรองว่าอร่อยและสะดวกกว่าแบบที่เคยทำ เพราะการทำเค้กฝอยทองลาวาแบบเดิม ต้องใช้เวลานานในการผสมน้ำตาลทรายกับวัตถุดิบส่วนอื่นๆให้เข้ากัน แต่วันนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่า เพียงแค่ใช้น้ำเชื่อมตรามิตรผล น้ำเชื่อมสูตรเข้มข้น อร่อยเป๊ะพร้อมปรุง วิธีทำเริ่มจากทำเค้กสปันใบเตยก่อนค่ะ เริ่มจากใส่แป้งสาลีทำเค้กลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟู นมผง และเกลือป่นเสริมไอโอดีน เคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่เนยสดชนิดเค็มและ SP ลงในอ่างผสม ตีด้วยความเร็วปานกลางประมาณ 8 นาทีจนกระทั่งขึ้นฟู แล้วเติมน้ำเชื่อมตรามิตรผล ตีต่อที่ความเร็วปานกลางอีก 5 นาที ใส่ไข่ไก่ทีละฟอง ตีจนส่วนผสมเข้ากัน ลดความเร็วต่ำแล้วเติมแป้งที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำใบเตยและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล ตีจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วปิดเครื่อง ใส่ส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 350 องศาฟาเรนไฮต์นานประมาณ 20-25 นาที แล้วนำออกจากเตา เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำฝอยทอง เริ่มจากใส่ไข่แดงของไข่เป็ด และไข่แดงของไข่ไก่เข้าด้วยกัน นำไปกรองด้วยผ้าขาวบาง เติมน้ำค้างไข่ คนผสมให้เข้ากันแล้วเตรียมไว้ ใส่น้ำลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเชื่อมตรามิตรผลและกลิ่นมะลิชนิดน้ำ นำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ปรับไฟให้น้ำเชื่อมเดือดพุ่งเฉพาะตรงกลางของภาชนะ นำไข่ที่เตรียมไว้โรยบนน้ำเชื่อม ใช้ไม้ปลายแหลมแกว่งไปมา เพื่อให้ไข่สุกก่อนนำขึ้นมาพักบนตะแกรงจนสะเด็ดน้ำเชื่อม คลี่ฝอยทองให้กระจายตัวเป็นเส้นๆ เตรียมไว้ค่ะ วิธีทำน้ำกะทิลาวา เริ่มจากใส่น้ำเชื่อมตรามิตรผลลงในภาชนะ ตามด้วยกะทิสำเร็จรูปและเกลือป่นเสริมไอโอดีน นำขึ้นตั้งไฟคนให้เข้ากันพอเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมสุกข้น แล้วปิดไฟเตรียมไว้ค่ะ วางเค้กสปันบนภาชนะตกแต่งฝอยทองให้คลุมทั่วทั้งชิ้นเค้ก ตักส่วนผสมน้ำกะทิลาวา ใส่ในรูตรงกลางให้เต็ม พร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้เค้กฝอยทองลาวาที่นุ่มอร่อยน่ารับประทานมากค่ะ